สวัสดีค่ะ ชูค่ะบุษราเลิศวิริยากรนะคะ วันนี้ชูจะพาทุกคนมารู้จักกับคอนโดโครงการ QUINTARA ARTE SUKHUMVIT ห้าสิบสอง ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบสอง นะคะ ห่างจาก บี ที เอส อ่อนนุชเพียง สามร้อยเก้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนถึง สอง จุดด้วยกันค่ะ ก็คือทางด่วนสุขุมวิท ห้าสิบ และทางด่วนสุขุมวิท บริษัทพัฒนาโครงการคือบริษัท อีเพอร์สตาร์ค่ะ รูปแบบโครงการนะคะ เป็นคอนโด low rise ค่ะ มี แปด ชั้นนะคะ มียูนิตเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ยูนิตเท่านั้น ในโครงการนะคะยังมีในส่วนของ Facility Fitness สระว่ายน้ำนะคะ รวมทั้งพื้นที่จอดรถถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้นะคะฉันจะพาทุกคนเข้าไปชมในส่วนของห้องตัวอย่างขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ สามสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ เป็น one bed ค่ะ จะเห็นว่าในส่วนของทางเข้าออก ภายในห้องนะคะ ทางโครงการจะจัดเตรียมไว้ให้เป็นประตูระบบ Digital Door Lock นะคะ ซึ่งใช้งานได้ในส่วนของรหัสผ่านค่ะ คีย์การ์ดนะคะ แล้วก็กุญแจล็อก นอกจากนั้นนะคะ คุณลูกบ้านท่านใดที่เดินทางด้วย บี ที เอส และมีในส่วนของบัตรและ Rabbit Card นะคะ ยังสามารถนำบัตรและ Rabbit Card มาเชื่อมต่อในส่วนของการเข้าออกในภายในห้องได้อีกด้วยค่ะ แรกนะคะจะเป็นในส่วนของโซนห้องครัวที่เป็นทางโครงการจัดเตรียมไว้ให้นะคะ จะเป็นครัวปิดนะคะ ทางโครงการจัดเตรียมในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้พร้อมกับเตาไฟฟ้าสองหัวและเครื่องดูดควันนะคะ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของพื้นที่สำหรับการเก็บอุปกรณ์ในการทำอาหารนะคะ และยังเพิ่มความหรูหราให้ภายในห้องครัวโดยการมีติดกระจก backsplash สีชาทองนะคะ นอกจากนั้นทางด้านฝั่งด้านขวามือนะคะ ทางโครงการจัดเตรียมพื้นที่ว่างสำหรับการวางชั้น ชั้นวางรองเท้าไว้ให้ด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ทางโครงการจัดเตรียมในส่วนของพื้นที่ห้องนั่งเล่นให้เป็นพื้นที่ที่ฝ้าเพดานค่อนข้างสูงถึง สองเมตรหกสิบ นะคะ ภายในห้องยังจัดเตรียมในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ค่ะ จัดเตรียมในส่วนของโต๊ะทานข้าวพร้อมเก้าอี้สองตัวนะคะ โซฟาที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้นะคะ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของชั้นวางทีวีค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ทางโครงการยังติดวอลเปเปอร์ที่ผนังให้ค่ะ เป็นลายมาตรฐานของโครงการค่ะ ค่ะเข้ามาในสุดจะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ จะเห็นว่าโครงการนะคะ ให้ห้องนอนที่มีขนาดกว้างมากค่ะ แล้วก็ยังสะอาดจัดเตรียมในส่วนของเตียงนอนขนาด หก ฟุตไว้ให้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากเตียงแล้วค่ะ ทางโครงการยังจัดเตรียมในส่วนของตู้เสื้อผ้าไว้ให้ถึง สอง ตู้ด้วยกันนะคะ จะเห็นได้ว่า หลังจากวางตู้ สอง ตู้แล้วเนี่ยยังมีพื้นที่ว่าง เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงท่านไหนที่เป็น ผู้หญิงที่มีเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะนะคะ พื้นที่บริเวณนี้สามารถทำเป็น walk-in closet ขนาดเล็กได้อีกด้วยค่ะ จากการที่ได้ชมห้องตัวอย่างกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เป็นการจัดวางได้ ลงตัวมากเลยใช่ไหมคะ ทั้งห้องครัว ห้องนั่งเล่นและห้องนอนนะคะ จะเห็นได้ว่าทุกแบบห้องนะคะ ถูกจัดวางไว้อย่างลงตัวพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ เพราะฉะนั้นหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องการจะจับจองเป็นเจ้าของห้องโครงการ QUINTARA ARTE SUKHUMVIT ห้าสิบสอง สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานขายโครงการ QUINTARA ARTE SUKHUMVit ห้าสิบสอง ตอนนี้ทางโครงการมีโปรโมชั่นจองเท่าไหร่จ่ายคืนสองเท่าค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบจับจองเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ